ถ้าเรามาที่ประเทศนอร์เวย์แห่งนี้นะคะ ถ้าใครที่มาที่เมืองออสโลแล้วไม่มาที่วิกแลนด์ก็จะรู้สึกว่ามาไม่ถึงนอร์เวย์จริงๆค่ะ ที่นี่มากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ สวนวิกแลนด์นี้ทำให้พวกเราเห็นถึงวงจรของชีวิตตั้งแต่เกิดจนแก่แล้วก็ตายค่ะ ถ้าเราบอกว่าสังคมมนุษย์ต้องอยู่ในสังคมที่มีวงจรของชีวิตที่พึ่งพิงอิงอาศัยสำหรับคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าศิลปินที่ตั้งใจที่จะสร้างประติมากรรมชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายนั้นได้เข้าใจหลักคำสอนที่เป็นสากลจริงๆค่ะ เกิดอย่างไรให้มีปัญญาในการเกิด และจะตายอย่างไรให้มีปัญญาในการตาย เกิดตายเป็นแพ็กเกจเดียวกัน ขอให้เรามีปัญญาตั้งแต่เกิด แล้วก็สามารถจะดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาไปจนถึงที่สุดของชีวิต คือการคืนไม่ฝืนไว้ที่เราเรียกว่าตายค่ะ และนั่นคือการเตรียมตัวอย่างดีที่สุดสำหรับการตายอย่างดีที่สุดด้วยนะคะ มีปัญญาในการเดินทางถักโลกด้วยธรรม และธรรมจะคุ้มครองเราค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน